ผู้ที่ทำสมถะมามากแล้วก็บังเกิดวิปัสสนาขึ้น เมื่อบังเกิดวิปัสสนาขึ้นก็เรียกว่าเป็นผู้มีพลัง ถ้าไม่มีพลังก็ไม่เกิดวิปัสสนา ทีนี้เมื่อเกิดวิปัสสนาขึ้นมาแล้วอย่างนี้ ท่านบอกว่าเจริญให้มากกระทำให้มาก การเจริญให้มากกระทำให้มาก ดังที่ท่านแสดงไว้ในอนัตตลกนสูตรว่า รูปัสสมิงปินิบินติ เวทนายปินิบินติ สัญญายปินิบินติ สังขาเรสุปินิบินติ วิญญาณัสมิงปินิบินติ นิพบินนังวิรัชติ เมื่อเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ว ก็คลายจากความกำหนัด เมื่อคลายจากความกำหนัดแล้วท่านผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ขีณาชาติท่านผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้สิ้นไปจากกิเลส การที่จะเกิดต่อไปอีกก็ไม่มีอีกแล้ว นี่เรียกว่าทำกันถึงที่สุดก็เป็นอย่างนี้ ถึงเรียกว่าพระนิพพาน การไปถึงพระนิพพานนั้นถือว่าเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์องค์แรก จึงเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ ต่อมาจึงเป็นสาวกพุทธะ จนกระทั่งถึงพวกเราก็สามารถ ทำให้ถึงซึ่งพระนิพพานได้เหมือนกัน แต่เมื่อยังไม่ทันถึงเราก็ต้องพยายามกันเรื่อยไป